สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจีนได้ออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งต่อแถลงการของกลุ่มผู้นำ G เซเว่น ที่เล็งเป้าเล่นงานจีนในประเด็นต่างๆหนึ่งในนั้นรวมถึงทะเลจีนใต้และก็สิทธิมนุษยชนและกล่าวหาว่าแทรกแซงประชาธิปไตยของพวกเขาพวกผู้นำกลุ่ม G เซเว่น ได้ดำเนินการในการออกแถลงการหนึ่งในนั้นรวมถึงประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐก็เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับโดยทางกลุ่มระบุในถ้อยแถลงเรียกร้องให้จีนอย่าได้ดำเนินการเคลื่อนไหวแทรกแซงและแสดงความกังวลเกี่ยวกับคำกล่าวหาว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคต่างๆในภาคตะวันตกอันประกอบไปด้วยทิเบตแล้วก็ซินเจียงเนี่ยครับนอกจากนั้นบรรดาผู้นำ G เซเว่น ยังได้แสดงความกังวลต่อข้อพิพาทด้านอาณาเขตในทะเลจีนใต้โดยกล่าวหาจีนทางอ้อมว่ากำลังบีบบังคับขู่เข็ญในขณะเดียวกันยังได้เร่งเร้าให้จีนนั้นได้ใช้อิทธิพลกดดันรัสเซียให้ยุติการปฏิบัติการทางทหารในยูเครนอย่างไรก็ตามครับกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้ออกแถลงการตอบโต้ทันทีในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าแนวทางของกลุ่ม G เซเว่น ไม่มีความน่าเชื่อถือในระดับนานาชาติ G เซเว่น นั้นพูดย้ำจัดฉากในประเด็นต่างๆเกี่ยวกับจีนป้ายสีแล้วก็โจมตีจีนสิ่งที่จีนแสดงความไม่พอใจเป็นอย่างมากคัดค้านอย่างหนักแน่นและยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการกับญี่ปุ่นประเทศเจ้าภาพการจัดการประชุมเช่นเดียวกับฝ่ายอื่นๆที่เกี่ยวข้องนี่เป็นถ้อยแถลงที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนนั้นได้แถลงกันออกมานะครับ แถลงการของ G เซเว่น เน้นย้ำถึงความสำคัญของสันติภาพและเสถียรภาพทั่วช่องแคบไต้หวันแต่จีนตอบโต้ด้วยการวิจารณ์ทางกลุ่มว่าไม่แสดงออกอย่างชัดเจนในการคัดค้านการเป็นเอกราชของไต้หวันที่พยายามที่จะเอาตัวเองพ้นจากการเป็นประเทศหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจีนนั่นเอง G เซเว่น เป่าประกาศว่าประเทศของพวกเขาต้องการมุ่งหน้าสู่โลกแห่งสันติภาพเสถียรภาพและความรุ่งเรืองแต่ข้อเท็จจริงแล้วคือพวกเขากำลังเตะถ่วงโลกบ่อนทำลายเสถียรภาพในภูมิภาคและฉุดรั้งการพัฒนาของประเทศอื่นๆมาโดยตลอดทั้งนี้แถลงการของฮิโรชิมาเป็นผลจากการเจรจากันระหว่างกลุ่มประเทศ G เซเว่น ซึ่งใช้วิธีการที่แตกต่างกันในแนวทางรับมือกับจีนโดยบางประเทศนั้นอย่างเช่นสหรัฐอยากใช้แนวทางที่แข็งกร้าวกว่าเดิมแต่ชาติอื่นๆในยุโรปไม่อยากให้มีการเผชิญหน้ากับจีนมากไปกว่านี้ ความเคลื่อนไหวนี้สร้างความไม่พอใจให้กับจีนอย่างยิ่งนะครับแล้วก็นี่แหละครับท้ายที่สุดนั้นจีนก็ออกแถลงการตอบโต้ในสิ่งที่พวกเขากำลังดำเนินการอยู่ ก็อาจจะสร้างความขัดแย้งระหว่างทางด้านชาติตะวันตกกับจีนมากยิ่งขึ้นในขณะที่ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายนั้นก็ตึงเครียดกันอยู่ในระดับหนึ่งแล้วโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกากับจีนแต่ว่าฝากฝั่งยุโรปนั้นยังต้องพึ่งพาจีนอย่างยิ่งเนี่ยครับโดยเฉพาะในการทำมาค้าขายดังนั้นก็เลยไม่อยากจะออกแถลงการที่หนักหน่วงจนเกินไปแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่พวกเขาออกมาก็สร้างความไม่พอใจให้กับจีนและก็ผลกระทบนั้นตกอยู่ที่ญี่ปุ่นด้วยเนื่องจากว่าเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมครั้งนี้และอย่าลืมนะครับว่าญี่ปุ่นกับจีนนั้นก็มีการทำมาค้าขายระหว่างกันและก็อยู่ใกล้ชิดกัน มากกว่าชาติตะวันตกนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบกับญี่ปุ่นมากไปกว่าชาติอื่นๆที่เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าจากแถลงการของกลุ่ม G เซเว่น นำพาไปซึ่งความขัดแย้งระหว่างตะวันตกกับจีนเนี่ยมากยิ่งขึ้นหรือไม่ครับ